น้องซารังยิ่งโตยิ่งสวยสะพรั่งพ่อแม่ดันเข้าวงการบันเทิงเต็มตัว เพลอแป๊บอแป๊บหนูน้อย ชูซารัง จากรายการ The Return of Superman ลูกสาวนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชูซังฮุน และนางแบบญี่ปุ่น ยาโนชิโฮ ก็โตเป็นสาวอายุ สิบเอ็ด ปีแล้ว แถมตอนนี้เธอกำลังฝึกอยู่ที่สถาบันโมเดลแห่งหนึ่ง แม่ของชูซารังเป็นที่รู้จักว่าเป็นนางแบบและผู้มีอิทธิพลชาวญี่ปุ่น และชูซองฮุนเปิดเผยว่าลูกสาวของเขากำลังได้รับการฝึกอบรมที่สถาบันโมเดล ซึ่งในรายการ Boss in the Mirror ซองฮุนเล่าว่า ชูซารังไปโรงเรียนโมเดลมาประมาณ สาม สัปดาห์แล้ว ตอนนี้ติดตามชูซังฮุนในขณะที่เขาไปเยี่ยมซารังที่สถาบันการศึกษา เธอฝึกเดินบนรันเวย์ที่มีเสน่ห์ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้ชม ชูซองฮุนกล่าวว่า ซารังมีประสบการณ์บนรันเวย์แฟชั่นโชว์ที่ฝรั่งเศสตอนเธออายุหกขวบ กล่าวเสริม เธอโตขึ้นมาก